เปิดวินาทีไฟไหม้โกดังและสตูดิโอหมอลำเสียงอิสานของคุณแม่นกน้อยอุไรพรทางทีมข่าวขอส่งกำลังใจให้กับคุณแม่นกน้อยอุไรพรหมอลำเสียงอิสานที่ก่อนหน้านั้นได้เกิดเหตุไฟไหม้โกดังเก็บของภายในบ้านพักหมอลำซึ่งได้มีเจ้าหน้าที่นำรถดับเพลิงจากเทศบาลตำบลหนองนาคำ ตำบลหนองบัวรุดไปที่เกิดเหตุพบเพลิงกำลังลุกไหม้หญ้าแห้งลามไปไหม้โกดังเก็บของสำหรับใช้ในการแสดงหมอลำซึ่งอยู่ห่างจากบ้านพักคุณแม่นกน้อยอุไรพรประมาณสองร้อยเมตรซึ่งภายในโกดังมีทั้งกล่องพลาสติกผ้าโฟมไม้ฉากอุปกรณ์การแสดงซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีทำให้เพลิงได้ลุกลามไปอย่างรวดเร็วประกอบกับมีลมกระโชกมาเป็นระยะเพลิงได้ลุกลามไปไหม้โรงรถหรือว่าเวทีไลฟ์สดซึ่งมีรถกระบะห้าคันรถเก๋งสามคันรถบรรทุกหกล้อหนึ่งคันจักรยานยนต์หนึ่งคันเจ้าหน้าที่ได้ฉีดน้ำสกัดไว้เนื่องจากเจ้าหน้าที่ไฟฟ้ายังมาไม่ถึงทำให้ไฟลุกลามไหม้ป่าไผ่อย่างรวดเร็วประกอบกับโรงรถซึ่งเป็นห้องไลฟ์สดมีโฟมติดฝาผนังเพื่อเก็บเสียงซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีทำให้ไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วเจ้าหน้าที่ควบคุมเพลิงไม่ได้จึงต้องประสานกับรถดับเพลิงเทศบาลนครอุดรธานีเทศบาลตำบลหนองสำโรงและรถดับเพลิงเจ็ดปภสิบสี่รวมสิบคันมาช่วยเมื่อเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าอุดรธานีมาถึงได้ตัดกระแสไฟฟ้าจึงฉีดน้ำสกัดเพลิงเต็มที่ไม่ให้ลุกลามไปเวทีไลฟ์สดและบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงจึงได้ควบคุมเพลิงไว้ได้
โอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผู้ใดอยู่ใกล้นะครับ ประสานรถดับเพลิงมาด่วนเลยครับตอนนี้ซอยนะครับอยู่ที่โกดังชุดบ้านพักเสียงอิสานนะครับไฟไหม้เบิดครับตอนนี้นะฮะ นะครับประสาน ครับผู้ใดอยู่ใกล้ประสาน นะครับ รถดับเพลิงอยู่ตอนนี้ไม่ได้เข้ามาครับ ครับไปเบิดแล้วครับ ครับประสานหน่อยนะครับแล้วครับ ประสานหน่อยนะครับตอนนี้ไฟใหม่นะครับที่บ้านพักนะครับ ประสานให้หน่อยครับผู้ใดอยู่ใกล้ครับผู้ใดนั่นได้ประสานให้นะครับตอนนี้ประสานรถตัวยังไม่ได้ครับ ไม่ครับมาหมดแล้วครับ ฮะ เขาพุ่นก็ได้ครับเขาพุ่นก็ได้ ครับตอนนี้ประสานให้หน่อยนะครับประสานให้หน่อยนะครับ ที่สกัดลงรถให้ก่อนนะครับสกัดลงรถให้ก่อนนะครับ